ซุปเปอร์คอมอัปเดตแชมป์ไนกี้ก็พร้อมเปย์หรืออิซัคจะหนีสาริกา เวนเกอร์ว่าไงซาร่าจะคว้าบัลลงดอร์ได้ไหม และนี่คือแว็บแรกผ่านตาอย่าผ่านเลยนะครับกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารทั้งไทยและเทศทั้งคัดทั้งย่อยให้คนที่เสพข่าวสารได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับชอบคอนเทนต์เราก็ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยรวมถึงการติดตามทุกมีเดียของแว็บแรกนะครับไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันหน่อยดีกว่านะครับซุปเปอร์คอมอัปเดตแชมป์ไนกี้ก็พร้อมเปย์ครับแว็บแรกที่ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ครับออกมาอัปเดตนะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษล่าสุดคือ 24 กุมภาพันธ์หลังพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับจบลงไปแล้วนะครับบางทีมก็ลงสนามไป 26 นัดบางทีมก็ลงสนามไป 27 เกมซึ่งซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ของ Opta ครับเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการทำสถิติฟุตบอลชื่อดังมีการเปิดเผยถึงการคำนวณนะครับว่าทีมใดจะมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ไปครองมากที่สุดครับแน่นอนครับว่าผลปรากฏว่าเป็นลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงปัจจุบันซึ่ง มี 26 คะแนนจาก 27 นัดนะครับนี่คือเต็งหนึ่งโดยโอกาสเนี่ยเพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านั้นนะครับพอสมควรเลยครับมีถึง 85.8% ครับตามด้วยเต็ง 2 ก็คืออาร์เซนอลครับซึ่งมี 53 คะแนนจาก 26 นัดอยู่อันดับที่ 2 ของตารางมีโอกาสลดลงครับจาก 14.1% เหลือแค่ 4.2% เท่านั้นซึ่งถ้าลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้จริงครับไนกี้ครับสปอนเซอร์หลักของหงแดงก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวพี่เปย์ให้อัดฉีดเพิ่มให้อีกครับก็มีแหล่งข่าวรายหนึ่งเปิดเผยนะครับว่าลิเวอร์พูลเองจะได้รับโบนัสพิเศษตามเงื่อนไขจำนวน 2 ล้านปอนด์หรือ 86 ล้านบาทจากไนกี้ครับซึ่งปีนี้เป็นปีสุดท้ายของสัญญา 5 ปีที่พวกเขาจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับหงแดงลิเวอร์พูลครับหากสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปได้และครองแชมป์ได้สำเร็จยิ่งไปกว่านั้นครับหากลิเวอร์พูลเองเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาจะได้โบนัสจากไนกี้อีก 2 ล้านปอนด์แต่หากคว้าแชมป์ได้สำเร็จจะบวกเพิ่มเป็น 4 ล้านปอนด์ก็ราวๆ 172 ล้านบาทเลยทีเดียวครับนั่นหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลเหมาทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจะได้โบนัสพิเศษจากไนกี้รวมทั้งหมด 6 ล้านบาทก็ตีเป็นเงินไทย 258 ล้านบาทนะครับนอกเหนือจากรายได้ที่จะได้ปีละ 30 ล้านปอนด์อยู่แล้วก็ไปตามสัญญาที่ทำไว้อยู่แล้วนะครับ 1,290 ล้านบาทยังไงก็ดีครับลิเวอร์พูลเตรียมประกาศว่า Adidas ครับแบรนด์กีฬาชื่อดังสัญชาติเยอรมันจะเข้ามาเป็นผู้สนับสนุนชุดแข่งขันรายใหม่ในฤดูกาลหน้าด้วยสัญญา 5 ปีโดยคาดว่าจะมีมูลค่าปีละมากกว่า 60 ล้านปอนด์ครับก็ประมาณ 2,580 ล้านบาทเยอะนะเยอะกว่า 2 เท่ามีนาล่ะเปลี่ยนสปอนเซอร์เฉยเลยนะครับแว็บแรกที่เห็นซุปเปอร์คอมพิวเตอร์อัปเดตแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเห็นตรงกันไหมและเม็ดเงินที่จะได้เพื่อนๆว่าลิเวอร์พูลของเราจะเหมาหมดหรือเปล่าเม้นกันมาได้นะครับ ข่าวต่อมาครับหรืออิซัคจะหนีสาลิกาโอ้โหแว็บแรกที่ผมเห็นข่าวนะครับว่าอิซัคมีการให้สัมภาษณ์แบบเป็นในๆกับสื่อท้องถิ่นเชิงบอกลาเบาๆอาจจะมีสิทธิ์ที่เจ้าตัวจะย้ายออกจากนิวคาสเซิลก็เป็นได้ครับซึ่งบทสัมภาษณ์นั้นมาจากพรามวิดีโอครับของสวีเดนครับซึ่งมันคล้ายๆเป็นบอกเป็นในๆถึงอนาคตกับนิวคาสเซิลในช่วงซัมเมอร์ก็อย่างที่บอกว่าเจ้าตัวเองให้สัมภาษณ์อย่างนี้ครับว่าการเล่นฟุตบอลในระดับนี้มันเป็นความฝันของผมมาโดยตลอดครับและอาจจะเป็นความฝันหลักที่ผมเคยมีก็เป็นได้และการเล่นในพรีเมียร์ลีกให้กับสโมสรอย่างนิวคาสเซิลโดยมีฐานแฟนๆเหมือนที่พวกเขามีอยู่ตอนนี้มันเป็นความพิเศษและก็เป็นพิเศษเอามากๆนะครับเอาจริงๆถ้าตีความดีๆมันก็ไม่เชิงบอกลาหรอกครับแต่มันเหมือนว่าการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันเป็นอะไรที่เจ้าตัวชื่นชอบมากกว่านะคือเพราะตอนนี้เองเนี่ยอิซัคเองเนี่ยครับมีข่าวกับหลายทีมในพรีเมียร์ลีกนะไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอลหรือแม้แต่บาร์เซโลนาก็อยากได้ตัวนักเตะไปร่วมทีมเช่นเดียวกันก็เรียกได้ว่า3ทีมนี้กำลังร่วมแข่งขันในการคว้าตัวกองหน้ารายนี้ครับทั้งนี้อิซัคเองเนี่ยระเบิดฟอร์มแบบสุดยอดจริงๆนะกับนิวคาสเซิลในฤดูกาลนี้ครับกดไปแล้ว21ประตูกับอีก5แอสซิสต์จากการลงเล่นทุกรายการ30นัดนะครับตอนนี้พาทีมรั้งอันดับที่5ของพรีเมียร์ลีกเข้าชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนะหรือว่าลีกคัพนั่นเองและเข้ารอบ5ของ FA คัพอังกฤษได้ด้วยเช่นเดียวกันครับสำหรับอิซัคเองเนี่ยตอนนี้ยังเหลือสัญญากับนิวคาสเซิลจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2018 ทำให้สาริกาดงเองตั้งค่าตัวไว้สูงถึง100ถึง150ล้านปอนด์โอ้โหประมาณ 4,300 ถึง 6,450 ล้านบาทรวยจัดแว็บแรกครับที่เห็นข่าวค่าตัวที่จะขายออกจากทีมสาริกาดงเพื่อนๆว่าไงครับอิซัคค่าตัว100ถึง150ล้านปอนด์เนี่ยแพงไปไหมชาวหงส์หรือสายปืนจะซื้อหรือเปล่าลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับข่าวสุดท้ายครับเวนเกอร์ว่าไงครับซาร่าจะคว้าบัลลงดอร์ได้หรือไม่แว็บแรกที่เห็นผลงานของคิงโมช่วงนี้บอกเลยมันช่างเฉิดฉายมันช่างจ้าเสียเหลือเกินครับหลายสื่อเองก็เลยพูดกันมาอย่างหนาหูว่าเอ๊ะหรือว่ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมหรือว่าบัลลงดอร์จะเหมาะสมกับซาร่ามากน้อยแค่ไหนครับล่าสุดก็มีทัศนะจากอดีตกุนซือชื่อดังของอาร์เซนอลครับอย่างอาร์แซนเวนเกอร์เนาะเวนเกอร์พูดอย่างนี้ครับผ่านทาง Being Sport นะว่าดาวเตะทีมชาติอียิปต์คนนี้นะมีความเหมาะสมนะแต่เขาจะต้องยื้อแย่งกับสตาร์รายอื่นๆอีกด้วยแน่พูดไปเปิดซะเชียวนะครับซาร่าจริงๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าในวัย 32 ปีนี่แสดงเห็นนะครับว่าอายุมันเป็นเพียงตัวเลขจริงๆเนื่องจากซีซั่นนี้เจ้าตัวเองเนี่ยระบุว่าเป็นซีซั่นที่ดีที่สุดของเขากับลิเวอร์พูลครับแถมเขาประกาศอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกว่าขอคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ถึงขนาดนี้แล้วเองบังโมเองครับยิงประตูให้ทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว30 ลูกและ 21 แอสซิสต์จาก 38 นัดในทุกรายการครับหมายความว่าตอนนี้โมเองเนี่ยมีส่วนร่วมในการทำประตูโดยตรง 51 เม็ดโหดจริงส่วนในพรีเมียร์ลีกเองเนี่ยนำดาวซัลโวไปแล้วนะครับยิงไป 25 ประตูเหนือฮาแลนด์กับอิซัคของนิวคาสเซิล6 ประตูครับเพราะว่า2คนนี้ยิงไปแล้ว 19 ประตู ซึ่งมีลุ้นนะครับว่าจะทำสถิติเป็นดาวซัลโวที่ยิงได้มากที่สุดต่อ 1 ฤดูกาลซึ่งตอนนี้เนี่ยคนที่ทำสถิติอยู่ก็คือเออร์ลิงฮาแลนด์ในปี 2022 ถึง 2023 ครับยิงไป 36 ประตูฮะก็เหลือแค่ยิงนัดละลูกก็ได้เดี๋ยวหรือบางนัดก็ยิงไป 2 ลูกแล้วกันซาร่าก็จะมีสิทธิ์ที่ทำสถิติเหนือฮาแลนด์ก็เป็นได้ถ้าทำได้แล้วก็คว้า 3 แชมป์ผมว่ามีลุ้นบัลลังก์ดอร์ครับได้แน่นอนผมว่านะครับแว็บแรกเป็นยังไงเห็นข่าวซาร่าลุ้นบัลลังก์ดอร์เพื่อนว่าคิงโมจะได้หรือไม่ผมอยากให้ได้นะแต่ก็ต้องบอกดูว่าลีกอื่นๆจะเป็นยังไงก็สุดท้ายก็อยู่ที่สื่อมวลชนเนาะว่าเขาจะให้ใครกันไปก็ลุ้นกันละกันนะครับและนี่คือแว็บแรกผ่านตาอย่าผ่านเลยนะครับกับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารทั้งไทยและเทศรวบรวมมาให้คุณได้แบบนี้อยากฟังเรื่องราวอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องทางมีเดียของแว็บแรกกันด้วยชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยหลายๆคนเข้ามาดูยังไม่ได้กด Subscribe ครับเอื้อมมือไปกด Subscribe หน่อยให้ช่องเรากับแว็บแรกนะครับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คอนเทนต์หน้าสวัสดีครับ